WP Solar Cell นะครับวันนี้มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่อำเภอพิมายนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ หรือนครราชสีมานะครับผม โอ้ป่าข้าวนะครับ ตอนนี้ออกรวงใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวก็เหลืองนะครับ ไม่นานคงได้เกี่ยวนะครับ ข้าวดีมากนะครับ เขตนี้ข้าวดีมากเลยนะครับ มีหญ้านิดหน่อยนะครับปนนะครับ อ่ามาดูบ้านนะครับ บ้านหลัง งามๆนะครับ หลังนี้นะครับ <laughs> ทำเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะบรรยากาศดีมาก ติดสระน้ำด้วย นะครับผม อืมนี่นะครับสองแผงนะครับ ติดอยู่ข้างบน แผงสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ผมเป็นแผงโพลีขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์อนุอ่า ขนานกันนะครับ ผม อ่า ทีนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของบ้านว่า ใช้อะไรบ้างนะครับ ผม นี่นะครับ เจ้าของบ้าน นะครับ นี่เราใช้เครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ แล้วข้างๆบ้านเนี่ยมีสระน้ำ นะครับ เลี้ยงปลาปลาเยอะมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาต ถามถามหน่อยครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านจันทำลาครับ
จันตำราเดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า แสงแสงแสงโอเคอำเภอครับอำเภอ
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัด
นครราชสีมา
ครับ แล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรเผื่อลูกค้าโทรมาถาม
ศูนย์เก้าศูนย์ สองห้าสาม สองเจ็ดหนึ่งแปด
ครับเราติดตาม WP มานานหรือยังครับ ถึงถึงมั่นใจ
สักพักครับ
โอเค
ครับศึกษาดูสักพักแล้ว
อืมว่าใช้ได้เนาะใช้ได้
ครับ
อันนี้ความประสงค์เนี่ยจะใช้อะไรบ้างครับ จะใช้อะไร
ใช้ตู้เย็นหลักๆเลยตู้เย็นหลอดไฟพัดลม
ครับ โอเคครับ ส่วนแอร์เนาะเย็นอยู่แล้ว บ้าน
ใช่
เย็นติดมีลมผ่านอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้นะครับ ผมมาดูอ่าขอบขอบคุณมากเนาะที่ให้ความร่วมมือครับ ครับ มาดูตู้สีส้มของเรานะครับ ตู้สีส้มนะครับบ้านสวยมากนะครับ
ฮะ
หลังนี้เป็นบ้าน ทรงโมเดิร์นตากอากาศ นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ ให้ทางทีมงาน WP มีวาสนาได้มาติดนะครับ ตู้สีส้มส้มสลับดำนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวหน้าตาบ้านๆชุดนี้ใช้แบตเตอรี่ยี่ห้อโกแบตนะครับสองลูกขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ นะครับ ชุดนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์อนุกรมกันเป็นนะครับเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์ออกมานะครับแล้วก็ต่อให้กับตู้ของเรานะครับ <coughs> ส่วนแผง พี วี นะครับก็เข้านี่นะครับตามที่รีวิวในวิดีโอนะครับเนาะ ตามที่รีวิวในวิดีโอแล้วก็ สายนี้จะเดินขึ้นไปนะครับ บนหลังคานะครับเนี่ยครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เราจะเดินมาทางนี้ แล้วก็ลงนี่มาเข้าตู้ นะครับตอนนี้เปิดเปิดตู้ใช้งานอยู่นะครับ ไฟออกสองร้อยยี่สิบสามโวลต์สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับในจังหวะ standby ยังไม่ได้ใช้อะไร แล้วไฟจุดที่ต่อเข้าบ้านนะครับ ก็คืออยู่ในอยู่ในตู้นี้นะครับ นี่นะครับ ที่เขียนว่า L กับ N นะครับ L กับ N นี่คือไฟออกเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ทางทางร้านเราเนี่ย ออกแบบไว้ให้นะครับ เป็น port terminal นะครับผม แล้วก็มีจุดต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับบอกรู้ตามวิดีโอนะครับ ที่รีวิวก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มีสะพานไฟอันนี้ อันนี้กำลังชาร์จครับ ยี่สิบแปดจุดสอง โวลต์โอ้โห ไฟวันนี้กระแสไฟดีมากเลยครับ นี่ครับ สถานะการชาร์จนะครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์อ่าเป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นลูกศรกระพริบไปหาแบตเตอรี่ ตอนนี้นะครับโวลต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มาในตัวนี้ครับ ตัวระบบ charger เนี่ย ตัวควบคุมการชาร์จเนี่ยบอร์ดตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวก็ตัดนะครับ ตัดการทำงาน เนื่องจากว่ากระแสไฟแบตเตอรี่เนี่ยเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้างๆจะเป็นบอร์ดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิความร้อนเพื่อพัดลมทำงานนะครับ เพื่อถ้าถ้าร้อนได้ที่เนาะพัดลมจะทำงานนะครับนี่ครับเหมือนรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ใช้ทุกอย่างครับชุดนี้ สองพัน วัตต์นะครับเนาะหุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับหลอดไฟฟ้าพัดลมดูทีวีนะครับ แบบครบวงจร แฟนคลับนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้ทางร้านเรามีคิวจองเป็นเดือนนะครับเกือบสองเดือนนะครับ ติดตั้งติดตั้งทั่วประเทศเลยนะครับผม ติดต่อมานะครับ บรรยากาศดีมากครับ ข้างบนครับ โอ้โห เหมาะมากเลยกับการนอนพักตากอากาศนะครับ ผ่อนคลายได้นะครับ ติดทุ่งนานะครับ ป่าข้าวก็ดีมากครับนะครับผมบางจังหวัดไม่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 มีข้าวเนาะแต่จังหวัดอำเภอนี้ได้ข้าวได้น้ำกันทุกคนนะครับผมสนใจนะครับติดต่อนะครับ ทีมงานให้บริการบริการยินดีติดตั้งทั่วไทยครับ ศูนย์แปดห้าเก้าสี่หกสามแปดเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งหกหกหนึ่งแปดสี่สามเก้านะครับ เมมเบอร์แรกไว้ครับเดี๋ยวเด้งขึ้นไลน์นะครับผม สวัสดีครับ